เวียนเทียนรูปแบบใหม่ ใช้ต้นไม้แทนธูป ทำบุญวิถีใหม่ ได้ทั้งบุญ แถมยังช่วยลดฝุ่นและโลกร้อน
เวียนเทียนด้วยต้นไม้แล้ว พระเองปลูกที่วัด โยมเองเวียนเทียนแล้วเอากลับไปปลูกที่บ้าน ไม่ว่าจะเป็นไม้ประดับพืชผักสวนครัว หรือว่าไม้ยืนต้น ล้วนมีส่วนทำให้สิ่งแวดล้อมดีขึ้น เราสามารถปลูกต้นไม้เริ่มจากต้นในใจเราขยายไปที่ต้นภายนอก และสุดท้ายเราจะใช้สังคมที่มีฐานของวัฒนธรรมพุทธศาสนา ช่วยรักษาโลกนี้ ช่วยรักษาต้นไม้ และสำคัญก็จะกลับมารักษาเราเจริญพร
ในวันมาฆบูชาที่จะถึงนี้ ขอเชิญชวนทุกท่านมาร่วมเวียนเทียนด้วยต้นไม้ที่วัดสระเกศ ทางวัดเขามีต้นไม้แจกฟรี สามารถนำไปเวียนเทียนและนำกลับไปปลูกที่บ้าน ช่วยฟอกอากาศ และเพิ่มพื้นที่สีเขียว และที่สำคัญยังช่วยลดฝุ่น ลด พี เอ็ม สองจุดห้า ใครอยากทำบุญวิถีใหม่ ช่วยลดโลกร้อน มาร่วมกันเวียนเทียนด้วยต้นไม้กันเยอะๆนะคะ